สวัสดีครับ ผมวชิระธรรมศรีทานะครับ ในนามตัวแทนบริษัท PSK 2005 จำกัด วันนี้ได้เดินทางเข้ามาชมสวนพริกหยวกของคุณป๊อกอยู่ที่บ้านประดู่งามอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมานะครับ ซึ่งสวนพริกหยวกนี้คุณป๊อกนะครับเป็นสมาชิกและก็เป็นผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์สินค้าของบริษัท PSK 2005 จำกัดมาแล้วกว่า 3 ปีนะครับ ฉะนั้นวันนี้เราจึงมีโอกาสเข้ามาเยี่ยมชม ผมจะนำพาทุกท่านไปพบกับเจ้าของสวนกันเลยครับ สวัสดีครับพี่ป๊อกคร
สวัสัดีครับผม
บ เป็นยังไงบ้างสบายดีเนาะ
สบายดีครับสบายดี
กินข้าวกับยังมื้อเช้ากินข้าวกับยัง
ผมยังไม่ได้กินข้าวเลยผมมา
ยังบ่ทันกินข้าวเลย
เก็บทั่วแต่เช้าๆนะเกิดว่าเล็มพริก
โอ้ยจังหวะมาพอกันมื้อนี้รู้สึกดีใจหลายๆ เป็นไงครับพี่ป๊อกพริกปีนี้
มันน้ำมันท่วมไหมครับ
น้ำมันท่วมเนาะ
ครับ
น้ำมันท่วมเป็นจังไดพริกส้มเลยบ่
วายส้มเหี่ยวหมดแล้วครับนี่ทั้งตำเนี่ยเหี่ยวหมด
โอ้เฮ็ดจังไดจังเอาขึ้นได้ครับ
นี่แหละครับ ที่เด็ดผม
แบบใดสูตรลับแบบใด
ใส่10แคปซูลต่อน้ำ200 ลิตร
10แคปซูลต่อน้ำ200 ลิตร
ครับ ปล่อยน้ำสายน้ำหยด
ปล่อยแบบว่าต้องฉีดเลยแม่นบ่
ครับปล่อยเลย
โอ้โหเป็นจังไดครับพี่
หากมันเดินมาไม่เลยครับบาดนี้มันไทยหากไม่เลย
โอ้หลังจากที่มันรอดตายที่นี่
ครับ
โอ้พี่น้องเบิ่งครับเบิ่ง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 นะครับลกกากซากอีหลีได้บ่แม่นว่าผมเว้าเล่นนะครับผมสิแพนกล้องไปไกลมันก็
คุณน่ะทั้งตำเหมือนมันเหี่ยวหมดเลย
ย่างไปบ่ถนัดนะครับ ซึ่งรู้สึกว่าโอ้ยรกคักอีหลี
ทั้งตำเนี่ยรอเสาไฟมันเหี่ยวหมดตัว
ครับ แสดงว่าพี่ป๊อกใส่ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ฉีดแล้วก็เอาแคปซูล
ครับ
10แคปซูลต่อน้ำ200ลิตร
ครับผม
แล้วก็ปล่อยน้ำสายน้ำหยดเลย
ปล่อยเลย
เป็นจังไดครับพี่หลังจากขึ้นมาแล้วรู้สึกสบายใจชื่นใจบ่
วายสบายใจแหละผมก็ว่ามันบ่รอดแล้ว
ตอนแรกก็คิดหนักใจเลยเนาะ
ครับ หนักใจเลยแหละเสียของทิ้งแท้วะ
โอ้
มันเสีย4 มื้อ 4 คืนเนาะน้ำ
ครับโอ้ผมก็ดีใจนำพี่ปอกได้ยินข่าวมาเห็นมื้อนี้มันรกคักอีหลีนะครับกลับขึ้นมาได้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีใจเป็นจังไดครับพี่ปอกพอใจกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้บ่ใส่มา3ปีกว่าแล้วเด้เนาะ
โอ้กระสันผมจิติดตามผลงานหมดนะ
ติดตามตลอด <laughs> โอ้ยนะครับ
บ่เคยทิ้งเลยครับบ่เคยทิ้ง
โอ้ขอบคุณหลายๆนะครับตัวแทนบริษัท PSK ก็ขอบคุณหลายๆซึ่งคุณปอกเองก็เป็นบุคคลเริ่มแรกเลยนะครับที่ใช้กับผลิตภัณฑ์ตัวนี้กับการเกษตรนะครับตั้งแต่ก่อตั้งบริษัทเลยนะครับพี่ปอกเนาะ
ครับผม
โอเคอยากจะฝากหยังกับกลุ่มพ่อแม่พี่น้องที่บ่ทันได้ใช้สินค้าตัวนี้ป่ะครับ
โอ้ผมว่า ต้องลองใส่เบิ่งล่ะครับถึงสิฮู้ผลว่ามันดีหรือแน่นอนขนาดใด
แสดงว่าก่อนหน้านี้ใช้ตัวอื่นเปรียบเทียบอยู่คือกันแม่นบ่
เปรียบเทียบ
เปรียบเทียบหลายยี่ห้อเนาะแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็คือตกลงตัวนี้
ครับ เปรียบเทียบหลายอย่าง ได้กลับมาใส่คือเก่า
โอเคอยากจะบอกพี่น้องว่าให้ลองใส่เบิ่งเนาะพี่ปอกเนาะ
ครับผม ครับผม
โอเคฉะนั้นแล้ว
ใส่แล้วสิจิตใจเดี๋ยวสิว่าผมคุยนะมันได้อีหลี
ใส่แล้วสิติดใจ มันได้อีหลีโอ้นี่คือการการันตีของพี่ปอกนะครับฉะนั้นแล้วพ่อแม่พี่น้องนะครับเกษตรกรทุกภูมิภาคนะครับประเทศไทยเล่าก็ดีต่างประเทศก็ดีเห็นคลิปนี้แล้วนะครับอยากจะให้
ครับ
พืชพันธุ์ธัญญาหารนะพี่ปอกเนาะ
ครับผม
ผลได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นนะครับก็ขอให้ได้ติดตามผลิตภัณฑ์ PSK 2005 จำกัดนะครับสำหรับมื้อนี้ผมต้องขอขอบคุณพี่ปอกหลายๆนะพี่ปอกเนาะ
ครับผมครับ
ขอให้ได้ผลกำไรเยอะๆ
ครับผม
กลับขึ้นมาแล้วก็ขอให้งามนะครับมื้อนี้มาเก็บเบิ่งเม็ดพริกครับ
ครับครับ
เนี่ย
เนี่ยมันสิเงาดีแต่
โอ้นั่นมันสิเงาเนาะพี่เนาะ
เงางาม
บ่มีหน่วยแมงหน่วยนี่เลยโอเคขอบคุณหลายๆนะครับพี่ปอกคัรับสวัสดีครับ
คร บผมครับ